สวัสดีครับอาจารย์ครับ
อาจารย์มาแล้วนะ
ก่อนมากันแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เดินทางมาแล้ว ก็ นั่งได้ตามสะดวกสบายเลยนะครับ
ครับผม
บทเพลงนี้ครับ จากคุณจ่อยไม้ทองคำ
ชื่อเพลง
พระ อยู่หลังตู้ครับ
อะไรฮะ
พระแอบ
พระอยู่หลังตู้โอ้โห
เอาดิ
ไม่เจอกันนานเลย
ไม่ใช่พระเอกในหัวใจน้อง ไม่ใช่พระรอง ในห้องใจหล่อน ไม่ใช่ดาวร้ายในใจเจ้า อย่าว่างีเงาแงงอนแต่รักบางอ่อนจนล้น อุรา ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจน้อง หลงรักเนื้อทองแอบปองนานมา ว่าเธอไม่รัก
น้องออไม่ได้มานะครับน้องอออยู่ต่างจังหวัดนะ
พี่สัก เท่าไร กระต่ายก็ไม่เคยว่าขอแค่ศรัทธา การด่าฝ่ายเดียว
มันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ฉันเหมือนหมาเห่าเครื่องบิน ก็รู้ว่าปีนไม่ถึง อับเฉา
ไม่เห็นพี่
มันข้าวเหนียวนึ่ง
ภาพได้นะแต่ว่าระวัง
น้ำท่วมไม่ถึงแห้ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
เหี่ยว คล้ายๆกระต่ายไม้กัน
ไม่ต้องโชว์
เฝ้าฝันรออยู่ผู้
พี่หน่อยถ่ายยังถ่ายพี่หน่อยยัง
ถ่ายแล้ว
เดียว
ขอบคุณคุณอีทปองลางครับ
เธอไม่รักไม่แลเดียว เรามันเกี่ยว ไม่เป็น
สวัสดีพี่อีท
สวัสดีครับ
สแต็กแดกตับ
ขอเป็นพระแอบ
อ้าว
อยู่แนบใจสาว
สวัสดีครับ
รู้ตัวว่าฟาว คนเศร้ารำเค็ญ
ปลั๊กอยู่แถวนี้
พระเอกพระรองไม่ต้องฝันไฟ
ต่อได้เลยมีปลั๊กอีกป่ะ
มันน่าจะไปหยิบอยู่
กระต่ายไม่เคยได้เล่น ทำได้แค่เป็น
เรามีสายอีกนี่
น่าจะมีครับ
พระแอบ
ไปมาร์คดู
นี่
รัก เธอ
ขอบคุณทีมงานของปาชูด้วยนะครับ เอาไฟมาให้เราในวันนี้นะครับ เอาไฟมาให้เราในวันนี้นะฮะ จะได้สว่างสวัยกันพี่ชูศรีมาไหมครับนะฮะไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมถามให้นะฮะ
ขอบคุณมากนะครับคุณอีทปงรางนะครับก็ให้เกียรติมาในวันนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่อีทขอบคุณครับอันนี้ของพี่นุ้ยเชิญยิ้ม
นะครับ ฉันเหมือนมา
ตลอดเลย ขอบคุณครับพี่อีทครับ
ก็รู้ปีนไม่ถึงมีพิธีกรอยู่อับเช้ามันข้าวเหนียวนึ่ง
เอ้าขอบคุณครับผม ขอบพระคุณครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่อีทโป่งลางด้วยนะฮะ
น้ำท่วมไม่ถึงแห้งเหี่ยว
สวัสดีครับพี่อู
ให้ใครกระต่ายไม้จัน เฝ้าฝันรออยู่ผู้เดียว
สแต็กแดกตับ นะฮะซอยจุนี่
ถ้าไม่รัก
จัดว่าเด็ดเลยนะฮะ
ไม่แลเลี้ยวเพราะเรามันเกี่ยวไม่เป็น ขอเป็นพระแอบอยู่แนบใจสาว
ไฟมาแล้วตอนนี้คนก็เริ่ม
รู้ตัวว่าเฝ้า
หลั่งไหลกันเข้ามานะครับ
คนเศร้ารำเค็ญ
หลั่งไหลกันเข้ามา
พระเอกพระรองไม่ต้องฝันใฝ่ ยังไงก็ไม่ได้เล่น ทำได้แค่เป็นพระเอก รัก เธอ
ตอนนี้พี่ๆน้องนะครับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านก็เริ่มทยอยเดินทางกันมานะครับ เดี๋ยวมาบอกกำหนดการนะวันนี้ก็พระลงสวดอภิธรรมศพประมาณทุ่มหนึ่งนะครับทุ่มตรงนะฮะที่นี่สวดกัน สวัสดีครับทุ่มตรงนะฮะวันนี้วันที่19กรกฎาคมนะครับ
ครับ
งานสวดอภิธรรมศพนะฮะคุณแม่วันเพ็ญบุญรังสี นะครับเจ้าภาพวันนี้ นะครับเป็นเจ้าภาพร่วมกันหลายท่านนะครับ ท่านแรกนะฮะอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชานะครับ คุณสมจิตจงจอหอ
ครับผม
นะครับแล้วก็พี่เนรมิตหรือสับเปลือไฮโซ
ครับผม
นะครับพร้อมกับคุณหมอสุรพลไกรทองสุข นะครับ ส่วนวันที่ 20 นะฮะวันพรุ่งนี้ 20 กรกฎาคมนะครับก็ เจ้าภาพก็คือดร.มนัส โนนุชนะฮะประธาน Miracle of Life นะครับ สมาคมกู้ชีพบัวเพชรอำนาจ สมาคมกู้ชีพบัวเพชรนะฮะอำนาจเรืองสำราญนะฮะหรือว่าคุณโก๊ะท่าทรายไม่กล้าเล่นเอง อำนาจเรืองสำราญนะฮะพี่โก๊ะท่าทรายนะครับ
มากระซิบมากระซิบ ครับ
แล้วก็พี่นายกสำเนารัศมิทัศน์หรือพี่ตุ้ม
ครับ
เอาพี่ต๋องนะนายกต๋องแห่งบางน้ำผึ้งนะฮะพระประแดง นะครับแล้วก็พี่หม่ำจกมกนะครับพร้อมกับทีมงานโจ๊กเกอร์แฟมิลี่นะฮะ มาเป็นเจ้าภาพกันในวันพรุ่งนี้ในวันที่ 20 นะครับส่วนวันที่ 21 นะฮะวันศุกร์เนาะพี่เป็ดวันศุกร์นะครับพี่เป็ดเชิญยิ้มพร้อมกับอาจารย์เด๋อดอกสะเดาแต่วันนี้ถึงไม่ได้เป็นเจ้าภาพก็มาให้กำลังใจน้องบอลเชิญยิ้ม
บอล
นะครับอ้าวพี่เท่ใช่ไหม
พี่เป็ดเลือกพี่
พี่เท่อุเทน อ้าวพี่เท่ครับพี่เท่อุเทนพรหมินทร์สวัสดีครับพี่เท่สวัสดี
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ หัวใจดังไฟสูงสูงทะลวงอกฉัน
กดเลยกดเลย
หล่อเหมือนเดิม
กดเลยกดไปนะไทย
ถูกต้องใช่พี่หล่อเหมือน
นะครับ
กดเลย
เดิม
การเวลาทำอะไรเขาไม่ได้จริง
ไม่ได้เลย
รอตลอดกาล
ๆเสียงก็ยังหล่อ
ครับผม
สวดทรงก็ยังหล่อเหมือนเดิม นะครับวันนี้รู้สึกว่าจะชุดใหญ่อะวันนี้ชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่ ครับ
นะครับ แล้วก็วันที่ 22 นะครับวันที่ 22 บริษัทที่เป็นเจ้าภาพนะฮะบริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดนะครับโดยนายห้างทวีชัย นะครับดริยะอะไรไม่รู้ โดยนายห้างสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องจรูดนะฮะ นายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมนะครับนั่นคือเจ้าของบริษัทท็อปไลน์มิวสิกจำกัดนะครับ เป็นเจ้าภาพวันที่ 22 นะครับ ส่วนวันสุดท้ายนะฮะวันที่ 23 นะครับประชุมเพลิง นะครับ ก็ ครอบครัวนะฮะเป็นครอบครัวนะครับ 17 นาฬิกานะฮะประชุมเพลิงณ วัด ประชุมราษฎร์แห่งนี้นะครับ
เราบอกว่าขอบคุณพี่นุ้ยที่มาช่วยงานนะครับ
ยินดีมากครับ
พี่ สิคลินจำเนียนกุลน่าจะเป็นครอบครัวพี่บอล
เอาขอบคุณมากครับจำเนียนคุณนี่เป็นนามสกุลพ่อน้องบอลอยู่แล้ว
นามสกุลจำเนียนกุลนะครับ ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับครับ
นะครับ
อ่ะ
หลุดนะครับ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณนะฮะพี่อี
โปงลาง
ทโปงลางนะฮะ เจ้าของเพจเจ้าของช่องสแต็กแดกตับ
ครับผม
เป็นร้านอาหารอร่อยๆด้วยนะฮะ
ครับ
แซ่บๆนะฮะเป็นอาหารที่แบบว่าอีสานที่ไม่เหมือนใคร
เขาชอบหลอกให้ผมกินน้ำอะไรวะเขียวๆอะ
อ๋อน้ำใบบัวบก
ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
น้ำอะไรวะ
เป็นอาหารอีสานที่แบบแซ่บแล้วก็แซ่บแบบสุดๆนะพี่
โห
ครับ
ผมไปทำรายการที่เขาอะครับ
เคยกินไหมวัวจิ๋ม
จิ้มงัว
อะไรเขาเรียกอะไรนะ จิ๋มวัวอะไรนั่นแหละไปหลอกให้กินอยู่นั่นแหละ
โยนีงัว
อะไรนั่นแหละไปที่ร้านเขาได้เลย
สวัสดีพี่ยุ้ยญาติเยอะด้วยนะฮะ
พูดให้ไพเราะหน่อย
พี่ยุ้ยญาติเยอะเอาสวัสดีน้องยุ้ยสวัสดีครับยุ้ยจ๋าสวัสดีจ้าขอบคุณมากสวัสดีน้องยุ้ยแล้วก็พี่เล็กด้วยนะครับตอนนี้
พี่บ๊อบบี้มาแล้ว
พี่บ๊อบบี้สวัสดีครับพี่บ๊อบบี้3.50 บาท
สวัสดีครับ
นะครับพี่เป็ดนะครับพี่เป็ดเชิญยิ้มอาจารย์เด๋อดอกสะเดาพี่เท่อุเทนพรหมินทร์นะครับพี่กระรอกเชิญยิ้มแล้วก็เสี่ยว่าวตอนนี้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็จิบกาแฟของหนุ่ยกาแฟโบราณอยู่
ครับผมพอเป็ดมาแล้ว ครับผม ครับผม ครับผม
ใช่ครับ
นะฮะมากันทุกค่ำคืนเลยทีเดียว
ใช่
แล้วก็ปลาท่องโกนี่ก็โอ้โหนี่แป้งรู้สึกวันนี้เอามาเป็นพันกว่าโลมั้ง
โอ้โหกิน ถึงเหรอถึงไม่ถึงนะถึง
ทอดกัน เผื่อแผ่คนรอบๆวัดด้วย
ไม่ให้เอาแค่คนในมาในงานพอ
อ๋อ
โอเคเอามา10 โล
10 โลพอ
เอาเยอะก็ไม่ได้
โถให้เขาเอามาเยอะๆก็ไม่ได้
เออ
นะฮะขอบคุณพี่หน่อยเชิญยิ้มด้วยนะฮะคนถามพี่หน่อยเยอะแยะมากมายนะฮะพี่หน่อยมายังพี่หน่อยมายังจริงๆเมื่อวานไลฟ์อยู่ก็ถามอยู่พี่หน่อยมาแล้วนะครับพี่หน่อยอปติโถนะฮะบางคนว่าเอ๊ะคาถานี่ยังขลังอยู่หรือเปล่านี่ฮะของพี่หน่อยก็เลยอนันตบาทชเยอปติเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออ
ขอบคุณครับพี่หน่อย
ใช่เลย
ปติโถอปติกึดกึดกึด
นี่
แล้วทำไมผมขาวโดนผึ้งต่อย
เพลง ต่อย
อ๋อ
มุกมันต้องต่ออย่า
เฮ้ยท่องคาถาได้ด้วยเหรอ
บีไม่ไม่ได้ชอบแย่งกระชากกันเนี่ย ค่อยๆจับค่อยๆถือ
ไม่ใช่เขามีไมค์แต่เขาไม่ยอมพูดมันก็เสียดายเวลา
โอเค
เสียดายจังหวะ
ว่าไง
บอกนุ้ยท่องได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย
ท่องได้
ตอนนั้นดีมากพรุ่งนี้ไปกับผมเลย
มาร์ค
ไปทำอะไร
พาไปย้อมผม ทำผมสีขาวไงจะท่องคาถานี้ได้
ทำไมต้อง
เพราะว่า เขาไม่ค่อยว่าง
อ๋อพี่หน่อยไม่ว่างแล้วผมไม่ท่องแทน
เขาไปขายสบู่เขาไม่ค่อยว่าง
เพราะอะไรขายสบู่
โอเค
สบู่พี่หน่อยใช้ดีมากเลย
ดีอ่ะ ดียังไงฮะ
ถ้าผู้หญิงใช้แล้วฝ้าจะหาย
ผู้หญิงฟ้าใช้แล้วฝ้าหาย
เมียก็ใช้แค่3 วันฝ้าหาย
ฝ้าที่หน้า
เหลือแต่หลังคา
เดี๋ยวผมไปดูร้านหนุ่ยก่อนนะ
นะครับก็
เขากาแฟเขาไปถึงไหนล่ะ
เดี๋ยวให้เขาว่า
ผู้ชายก็ใช้ดี
ไอ้จะใช้อะไรฮะ
ผู้ชายใช้แล้วผิวดีครับ
ผิวเราเนี่ยนะ
ผมใช้มา3 วันแล้ว
เป็นยังไงฮะ
คุณดู
ผิวดียังไง
ไอ้นี่มันผิวปาก
ขอบคุณคุณสัง
เอาผิวพรรณสิเดี๋ยว
ฮะ
พี่ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้ว่าพี่อีทเขาจะกลับตอนไหนเราไม่รู้
ทำไม
ร้องเลยร้องเลยแหละ
มาเลยฮะเชิญเลยครับ
มาร้องก่อนเลยมาร้องก่อน
อะไรก็ได้
เอาสิกินน้ำกินท่าก่อนไหมล่ะมาเลยมาเลยมาเลยจะได้ลองว่าเครื่องเสียงเราโอเคไหม
เขา รู้กติกาที่นี่หรือยัง
ทำไมฮะ
ใครมางานไม่ร้องก็ได้นะฮะแต่ถ้ามาร้องหนึ่งเพลงพอถ้าไม่ร้องก็ได้แต่ต้องเสีย 1,000
เอาร้องดีกว่า
ไม่ร้องไหมร้องไหมอ่ะร้องมาโอเค
ลองดีกว่าลองดีกว่า
ถ้าไม่ร้อง 1,000 เองไม่เป็นไรหรอก
และอะไรอะคู่หูเขาไอ้ฮีโน่ใหญ่อะ
ไม่ใครอ่ะอ๋อไม่ได้มา
เขาอยากฟังอะไรอะไรลูกไหมไทยลูกแพรอะไรลูกแพรมา
ลูกแพรไหมไทย
ลูกแพรไหมไทย
โอ้ ดีมากอ่ะเชิญเลยครับพี่อีท
อ๋อ
ขอบคุณนะฮะศิลปินผู้มีน้ำใจนะครับพี่อีทโปงราง นะครับก็
กับร้านสแต็กแดกตับอยู่ตรง
สัก ที่ไหนบอกไป
ของสาม
ติดดีเบิลเลยครับพี่ครับ
ใช่ใช่ติดเลย
นี่เคยไปแล้วไปกินมาแล้ว
ไปกินมาแล้ว
ไปกินดีมาแล้วดีวัว
ครับโอ้โห
ออกไปถ่ายคลิปด้วยใช่ไหม
ครับ
ไปเพิ่มยอดใช่ไหม
ครับ
คนดูเยอะไหม
เพิ่มยอด
ไม่มีเลยเพราะว่าเขาไม่ช่วยแชร์
เอ้า
เอา
นี่อุตส่าห์ไปขอเขาถ่ายยังให้เขาช่วยอีก ขอบคุณพี่อีทโปงลางนะครับ
เอฟเฟกต์อะไร
ไอ้ดนตรีมันเบาเบาอะ
ดันดนตรีขึ้นมาหน่อยมาร์ค
ไม่ ตัวแดงอะ
เกี่ยวกับแม่นะฮะเพลงนี้เกี่ยวกับแม่นะ